มาเลยครับพี่น้องวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันหน่อยครับ โอ้โห ชิงแชมป์สโมสรโลกคืนนี้ครับ ดอร์ทมุนด์เจอกับวุนซานฮุนไดเวลาตีสองนะครับ โอ้โห ต้องเอาให้เข้ารอบนะ ขอเชียร์ไปที่ดอร์ทมุนด์แล้วกันนะครับ ชนะวุนซานฮุนไดแน่นอนนะ น่าจะประมาณ สองหนึ่ง นะฮะ อินเตอร์มิลานนะครับ งูใหญ่เจอกับริเวอร์เพลทครับ ริเวอร์เพลทฟอร์มก็ร้อนแรง อินเตอร์มิลานหืดจับไปหน่อยแต่ก็ต้องเชียร์นะ เพื่ออยากจะให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ยังไงก็ต้องฮึดต้องสู้อ่ะ มองไปที่อินเตอร์มิลานชนะริเวอร์เพลทแล้วกันนะครับ สามประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็อุราวะเรดไดมอนด์ครับต้องเจอกับมอนเตเร ขอเชียร์ไปที่มอนเตเรแล้วกันนะครับเฉือนชนะอุราวะเรดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ มองว่ามอนเตเรนะน่าจะเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ สำหรับอุราวะเรดไดมอนด์น่าจะโดนนะครับอ่ะก็ฝากด้วยสำหรับ U-Score สามหกห้า เอส ครับถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ที่ U-Score สามหกห้า เอส หรือว่าจะเป็น ยู เอส สามหกห้า ก็ได้นะครับ แอท ยู เอส สามหกห้า ฝากไว้ด้วยครับส่งบินเดือดชิงรางวัลเด็ดๆนะครับกับ ยู เอส สามหกห้า แอดไลน์ไปได้เลยนะครับมีแอดนำหน้าด้วยเนาะ